สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวจากสนามรบ แต่มาขายหนังสือครับพี่น้องนะครับ เพราะว่า 2 อาทิตย์แล้วไม่ได้ขายนะครับยูทูบเบอร์ไม่มีรายได้นะครับ ก็เลยนำหนังสือออกมาเสนอนะครับจำหน่ายนะครับ พี่น้อง FC บางคนบางท่านยังไม่ได้นะครับ เสียงปืนกับความตายที่สมรภูมิช่องบก ราคาปกติ 190 บาท ราคา FC จำหน่ายในตอนนี้ก็ 100 บาท พร้อมส่ง เหลือประมาณ 40 เล่มหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับเสียงปืนกับความตายที่สมรภูมิช่องบกนะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ ส่วนนักรบดำกับวันแดงเดือดเผากรุงเทพ เล่มนี้เหลือประมาณ 30 เล่ม หมดแล้วหมดเลยเช่นกันนะครับส่วนเล่มนี้นะครับเหลืออยู่ 5 เล่มนะครับ เล่มนี้ขายดีนะครับ แล้วก็ไม่มีหมดแล้วหมดเลยเช่นกัน ราคาปกติ 160 บาท พี่น้อง FC ของนนท์นาวินนะครับ ช่วยสนับสนุนคิดเพียง 100 บาทพร้อมส่งเช่นกันนะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ ทั้ง 3 ปกนะครับ ทั้ง 3 ปกหนังสือของนนท์นาวินทั้ง 3 ปกนะครับ หมดแล้วหมดเลยไม่มีจำหน่ายในซีเอ็ดไม่มีจำหน่ายในร้านในอินนะครับ เพราะเคยจำหน่ายมาแล้วแล้วก็หมดไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ผลิตนะครับทั้ง 3 ปกเหลือประมาณสัก 90 เล่มน่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้หมดแล้วหมดเลย พี่น้อง FC ท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับ ก็ช่วยสนับสนุนนนท์นาวินด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่สั่งซื้อไปแล้วก็ได้จัดส่งไปหมดทุกคนทุกท่านแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่สนับสนุนนะครับ ให้ความอนุเคราะห์กับนนท์นาวินด้วยดีตลอดมา ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ